ตัวนี้ใช้ได้
ไอ้นี่มันพันยัง
ก็พันไว้เพื่อความปลอดภัยมันเป็นสนิม
เป็นนะอัพอัพ
แล้วก็ในเรื่องที่สองก็คือวันนี้เราจะเห็นว่าความ ความน่ากลัวของสิ่งที่เกิดขึ้นของจำนวนอาวุธเนี่ยที่ที่ทุกท่านได้เห็นในวันนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความเสียหายได้มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าทางเจ้าหน้าที่นั้นไม่จริงจังต่อเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ อุทาหรณ์หรือเครื่องเตือนสติว่า สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ เสมือนว่า คนไทยด้วยกันเองเนี่ยนะครับ ยังมีคนที่ไม่ดีคิดร้ายต่อคนในชาติด้วยกันเองนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นเป็นเป็นสิ่งหรือเครื่องเตือนใจให้ ในอนาคตเนี่ยเราจะได้ไม่ นึกคิดนะครับหรือไม่มีพฤติกรรมหรือมีแนวคิดที่จะมีลักษณะ เชิงลบเช่นนี้อีกนะครับเพราะว่าจะเสียหายต่อประเทศชาติโดยรวมนะครับผมครับสำหรับลำดับต่อไปเนี่ยสำหรับรายละเอียดในเรื่องของกระบวนการสืบกับสอบเนี่ยหลักๆจะเป็นของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งผมจะขออนุญาตให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปขอเรียนเชิญครับ
Uh, over the, the administration of the countries, that is the uh, rampant and the widespread using of the military grade weapons and explosive devices. Also, we also work hand in hand or, or in collaboration with the uh, Royal Thai Navy, Royal Thai Air Force, and Royal Thai Police. Uh, only the amount of work that been uh, conducted uh, by the army, uh, by the peace and order.
วัด ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วส่วน คนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าการสอบสวน พาดพิงหรือปรากฏว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการจัดหาหรือตระเตรียมอาวุธ นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้อง ขออนุมัติจากศาลออกหมายจับ ในโอกาสต่อไปครับ